หลังจากใช้กล้องลุยๆไปนะฮะสักระยะหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าเรามีโอกาสนะครับ มีเวลาว่างเนี่ยหรือสถานที่อำนวยเนี่ยควรจะทำความสะอาดกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพของเราให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือพวกขี้ดินนะครับ คราบ ไม่ว่าจะคราบฝุ่นคราบไขมันคราบน้ำนะครับ ความชื้น ความร้อนนะครับขี้ดินจะทำให้อย่างขาตั้งอะไรเงี้ยมันติดขัดนะครับ ก็ต้องล้างทำความสะอาดทาจาระบีบ้างเล็กน้อย คราบไขมันคราบฝุ่นคราบน้ำมันจะทำให้ภาพไม่ชัดเบลอนะครับ แล้วถ้าไปเกาะอยู่บนเซ็นเซอร์มันก็จะเป็นจุดๆ เราก็ต้องไปสแตมป์กันแก้กันยุ่งเลย ส่วนความร้อนกับความชื้นนะครับ ถ้าอยู่ด้วยกันมันจะทำให้กลไก อิเล็กทรอนิกส์รวมทั้ง เชื้อรามันจะขึ้นเลนส์นะครับ กลไกอิเล็กทรอนิกส์มันอาจจะมีปัญหาได้ นี้เราจะทำความสะอาดกันยังไงบ้าง เริ่มแรกนะครับ เอ่ออย่างแรกเนี่ยผมแนะนำให้ เอาของออกจากกระเป๋าก่อนนะครับ ทีละชิ้นอ่ะเดี๋ยวผมเอาของออกนะครับ ก็ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างผมโอเคมี ชุดฟิลเตอร์นะครับ ผ้า ชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ข้างในกระเป๋ากล้องเนี่ยเปิดให้มันโล่งๆเอาไว้นะครับ มีอะไรอีกไหมนะฮะเปิดโล่งเอาไว้นะครับ ยังไม่ต้องเอาอะไรออกมา จากนั้นเนี่ย โอเค อ่ะ พวกอุปกรณ์ด้านใน เดี๋ยวผมจะยกออกมาทั้งกระบี่เลยด้วยกันนะครับ อืม ครับเนื่องจากของผมเป็นกระเป๋าที่ถอดได้ นะฮะผมยกมาทั้งกระบี่ดังนั้นตัวกระเป๋านะครับตัวเนี้ย ตัวกระเป๋าแล้วก็เอาของเปิดช่องต่างๆให้หมดนะครับ อันนี้กระเป๋านี่จะเปล่าๆแล้วนะครับไม่มีอะไร แนะนำนะครับก็คือให้เอา เอาผ้า นะครับเอาผ้าชุบน้ำ นะฮะทำความสะอาดกระเป๋าก็คือเช็ดในส่วนที่มันแบบสกปรกนะครับ อ่าถ้ามันสกปรกมากขี้โคลนเต็มเลยก็ล้างมันเลยนะครับ ไม่ต้องไปห่วงมันนะครับสามารถล้างได้ถ้าแต่ว่าต้องต้องเผื่อเวลาตากเอาไปด้วยนะครับเวลาทำให้มันแห้งถ้าสมมุติว่า คือมันต้องมีเวลาเป็นวันอ่ะเพื่อทำเพื่อให้ให้กระเป๋าแห้งนะครับแต่ถ้าว่าไม่มีเวลามากขนาดนั้นเนี่ยเราใช้วิธีเช็ดเอานะครับ อ่าอย่างนี้ไม่มีอะไรมากเสร็จแล้วเราก็เอากระเป๋าเนี่ยไปตากนะครับตากแดดตากลม ให้ให้มันแห้งนะฮะไม่ให้มันชื้น กระเป๋าต้องแห้งนะครับ ถ้าไม่แห้งนี่ อุปกรณ์ภายในอาจจะมีปัญหาได้ โอเค อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองนะครับ ก็คือตัวเลนส์ cover เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรา เอ่อใช้งานมันนะครับ เราก็เอาไปผึ่ง นะไปตากไว้กับกระเป๋ากล้องนี่แหละ ให้มันแห้งนะครับ ถามว่าจะตากที่ไหน ถ้าไม่มีที่ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ขาตั้งกล้องครับ กางขึ้นไป แล้วกระเป๋ากล้องไปแขวนเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาอันที่สามนะครับ เราจะเช็ดทำความสะอาดพวกอุปกรณ์ของเราเนี่ยภายนอกให้สะอาด เราก็จะเอาผ้าไมโครไฟเบอร์ ชุบน้ำ ไปซักน้ำนะครับ ซักน้ำใส่น้ำยาล้างจานนิดหนึ่งไม่ต้องเยอะนะครับ เอานิดเดียวพอ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาทำความสะอาดภายนอกตัวกล้องกับเลนส์นะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดกันนะฮะ ถ้าไปลุยน้ำมาก็เช็ดให้แห้งนะครับ ให้แห้งที่สุดเท่าที่ทำได้ ถ้ามีขี้ฝุ่นคราบไขมันคราบมืออะไรต่างๆนะก็เช็ด ที่ผมให้ใส่น้ำยาล้างจานนิดนึงเนี่ยเพราะว่ามันจะสามารถจับฝุ่นได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถทำละลายไอ้พวกคราบไขมันต่างๆได้ดีขึ้น ดีกว่าการใช้น้ำเปล่า อย่างเช็ดจอ แอล ซี ดี เนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้น้ำเปล่าเนี่ยจอมันจะไม่ไม่ได้ใสมาก แต่ถ้าใช้น้ำยาล้างจานนิดนึงมันจะใสมากนะครับ อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาผึ่งนะครับ ผึ่งในที่ที่มีอากาศถ่ายเท ลมพัด โดนแดดหน่อยก็ดีนะครับ แต่ว่าลมพัดสำคัญมากนะครับ ส่วนตัวเลนส์เนี่ยเราก็เช็ดนะครับ เช็ดกระบอกด้านหน้านะครับ เช็ดตัวกระบอกให้ให้ให้สะอาดสดใสนะครับ ยังไม่ไม่ต้องเอาไปเช็ดเนื้อเลนส์นะครับ อันนี้ทุกอันก็คือเช็ดให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเรามาเช็ดทำความสะอาดตัว ตัวเลนส์ด้านในนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ จะมีเครื่องมืออยู่นะครับ ที่ผมจะใช้บ่อยๆ ก็ จะมีทิชชู่ <laughs> นะฮะเป็นวิปเป็นอะไรอะเลนส์วิปนะครับ เป็นตัวนี้เอาไว้ใช้เช็ดฟิลเตอร์ เช็ดกล้อง เอ้ยเช็ดอะไรที่เป็นแก้วเป็นกระจกนะครับ ตัวนี้จะเช็ดดีมาก มีผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับไมโครไฟเบอร์แล้วก็ลูกยางเป่าลมนะครับ อ่าเท่านี้เองอ่าเวลาเช็ดทำความสะอาดนะครับ ผมก็จะเป่าลมก่อน นะฮะ เป่าด้านหน้า แล้วดูว่ามีคราบอะไรไหมนะครับ มีคราบมีขี้ฝุ่นไหม ไม่มีผ่าน ไม่มีต้องไม่มีก็ไม่ต้องทำอะไร มีค่อยทำนะครับ โอเค เรียบร้อย นะฮะ อันนี้ ตบมาเรียบร้อย อ่านะครับ ก็ไล่ไปทุกตัวนะครับ ทุกตัวเนี่ยพอเราทำความสะอาดเสร็จ ก็เอาไปผึ่งลมนะครับ ไปผึ่งลมหรือผึ่งแดด เออผมเคย เวลาไปใช้ในที่ที่ถ้าแบบลุยฝนมา ไปถ่าย รูปที่มีน้ำค้างเยอะมีหมอกลงจัด มีความชื้นสูงอย่างวันนี้ความชื้นสูงนะครับความชื้นเนี่ยทั้งหลายมันจะเข้าไปข้างในเพียงแต่ว่ามันไม่ขึ้นฝ้าให้เรารู้นะครับ คราวนี้พอเรา จะ มีโอกาสนะครับ อาจจะไปตากแดดถ้าใครคงเคยเห็นผมเอาเลยไปตากแดดอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วฝ้ามันก็จะขึ้นข้างในเพราะว่าจริงๆคือมันมีความชื้นอยู่ในพอโดนแดดปุ๊บเนี่ยมันฝ้ามันขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะไล่ความชื้นออกด้านนอกนะครับอันนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับเดี๋ยวมันหายเองนะฮะ คราวนี้ ถ้าเราไม่มีแดดนะครับแล้วคุณเข้าที่พักก็ใช้ ไดร์เป่าผม นะครับเอาไดร์เป่าผมมาเป่า เป่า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 ให้มันร้อนนะครับให้เลนให้เลนร้อนๆแต่ไม่ใช่ร้อนจี๋นะครับร้อนแบบที่เราถือได้เป่าสะบัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะเป่าสะบัดแล้วเลนมันก็จะแห้งนะครับมันจะเป็นการไล่ลมด้วยนะฮะเลนทุกตัวทำให้ครบให้หมดนะครับเดี๋ยวผมไล่ทำให้ครบ หลังจากนั้นเนี่ยเราเอากล้องเอาเลนส์นะครับทั้งหมดไปผึ่งลมผึ่งแดดอะไรก็ให้เรียบร้อยนะครับพอสัก สองสาม ชั่วโมงหรือว่าพอความชื้นมันไล่ออกไปหมดแล้วนะครับเราก็เอากลับมาใส่กระเป๋ากล้องอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวกระเป๋ากล้องนะครับตัว insert ด้านใน ถ้ามัน insert ด้านในเนี่ย มันจะมีพวก ขี้ฝุ่นเศษใบไม้หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยตกอยู่ด้วยนะครับมักจะมีอย่างผมเนี่ยกลับกลับจากป่าจะมีเยอะทุกทีนะครับก็ใช้ส่วนใหญ่ก็คือผมจะเคาะออกเอากระเป๋านะครับเคาะป๊อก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 หรือว่าใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับดูด เคาะไปเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำความสะอาด เซตใหญ่แล้วนะครับ ปึ๊บ อ่ะ นี่ออกมาหมด กระเป๋าเลย อืมนะครับ อ่ะ โอเคผมก็ต้องเคาะ นะฮะเคาะบ้าง อ่ะ นะครับ ให้ให้มันหายไปนะครับให้พวกขี้ฝุ่นด้านใน ใช้เครื่องดูดฝุ่นก็ได้ถ้าเรามีแต่ว่าเราคงไม่มีนะครับคงไม่มีใครไปเที่ยวป่าแล้วเครื่องดูดฝุ่นไปด้วย อ่ะเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้น นะ เราก็ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเก็บแพ็ค เตรียมตัวสำหรับวันต่อไป นะฮะง่ายๆแค่นี้เอง สำหรับ กล้องเลนส์กระเป๋ากล้อง เรามาดูเรื่องเอ่อทำความสะอาดขาตั้งกันอีกนิดหนึ่งนะครับ โดยปกติขาตั้งเนี่ยนะฮะบางยี่ห้อมันจะเป็นคือจุดที่เลอะที่สุดเนี่ยมันจะคือปลายขาตั้งตรงนี้นะครับเลอะที่สุดเพราะฉะนั้นพอเราใช้งานเนี่ยนะครับมันจะมีทรายบางทีก็น้ำทะเลอะไรเงี้ยมีทรายมีขี้ดินมีอะไรเข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงเวลาเนี่ยเราจะต้องถอดไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ ถอดออกมาเพื่อล้างนะฮะล้างทำความสะอาดต้องถอดนะครับล้างเฉยๆไม่ได้ต้องถอดออกมาแล้วล้างทำความสะอาดให้ทั่วแล้วตรงเกลียวเนี่ยก็ทาจาระบีนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ นะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยวันหลังจะถอดไม่ออกนะครับตัวนี้คราวนี้ ขาตั้งทั่วไปนะครับปกติเนี่ยมันจะมีความลื่นระดับหนึ่งนะครับอย่างนี้นะฮะมันจะมีความลื่นระดับหนึ่งแต่ถ้ามันโดนทราย ทรายละเอียดหรือพวกขี้โคลนที่มีทรายเข้าไปมันจะมันจะมีร่องที่จะสามารถเข้าไปข้างในได้นะครับพอเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ฝืดนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเราต้องถอดขาตั้งออกมาทั้งอันเลยนะครับถอดออกมาถอดออกมาเนี่ยข้างในนะครับปกติเนี่ยมันก็จะมีแผ่นคลัตช์อย่างนี้ นะครับเป็นแผ่นสีขาวซึ่งเราจะเห็นว่ามันมันจะดำๆสกปรกนะครับตัวนี้เราจะต้องล้างถอดออกมานะครับแล้วล้างทำความสะอาด นะฮะมันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ ล้างระวังอย่าหายนะครับตัวนี้ถ้าไม่มีนี่ล็อกไม่ได้นะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยใส่เข้าไปเวลาใส่มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ ก็ใส่ตามร่องเดิมนะครับ ใส่ให้ให้ลงนะครับมันจะไม่มีช่องว่าง มันจะมีร่องตัวนี้อยู่นะฮะสองอันซึ่งเราก็ใส่ขาเนี่ยนะครับเวลาล้างเนี่ย ต้องถอดออกมาล้างตัวคลัตช์นะครับ ถอดตัวเกลียวออกมาล้างล้างข้างในล้างหมดเลยฮะล้างทุกชิ้นส่วนตัวพวกนี้ล้างหมดเลยนะครับ จนจนไม่มีไม่มีทรายหลงเหลืออยู่คือทั้งตัวเนี่ยล้างกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกพื้นที่นะครับ ล้างเสร็จอ่าแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปข้างในพวกนี้ต้องล้างหมดนะครับล้างทุกท่อนทั้งในและนอกนะครับบอกไว้ก่อน เสร็จแล้วใส่กลับเข้าไปนะฮะเวลาใส่กลับเข้าไปเนี่ยมันจะมีมันจะมีร่องของมันอยู่ นะครับ อ่าปึ๊บ โอเค เท่านั้นเองนะฮะ เวลาใส่กลับเข้าไปเนี่ยถ้ามันไม่ลงก็แสดงว่ามันไม่ลงร่องนะครับก็ไม่ไม่ได้มีอะไรก็คือเราหมุนหมุนนะฮะ อ่าตัวนี้ นะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้มันจะมีร่องล็อกอยู่นะครับพอถอดออกมาอ่าก็เหมือนกันหน้าตาจะเหมือนกันก็จะมีมีแผ่นตัวนี้อยู่นะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับข้างในนี้ด้วยนะฮะล้างทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ แล้วก็หมุนเนี่ยตอนนี้ลงไม่ได้นะครับก็จะใช้หมุนเอา หมุนหมุนหมุนดูหาร่องของมันนะครับ ปุ๊บเจอละนะครับแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็หมุน นะฮะ เวลาล้างเนี่ยล้างในน้ำนิ่งนะครับ ก็เอาเปิดก๊อกล้างครับ อย่าไปล้างในแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวแผ่นคลัตช์หลุดปุ๊บเรียบร้อยเลยนะฮะคราวนี้ไม่ต้องล็อกกันเลย อ่ะแค่นี้เองนะครับ ส่วนด้านบนก็ฉีดน้ำล้างธรรมดานะครับ เวลาล้างอ่ะพวกนี้ก็เปิดออกมานะครับ แล้วก็ ล้างให้หมดนะฮะ เอ่อขาตั้งเนี่ยมันต้องล้างบ้างนะครับ โดยเฉพาะขาที่เป็นแบบบิดล็อกนะครับ แบบนี้ต้องต้องล้างนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะล็อกไม่อยู่หรือมันจะฝืดหรือมันจะสึกไวนะครับ พวกนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะมีตัวตัวคลัตช์ตัวนี้อยู่นะครับ ก็ต้องล้างเหมือนกัน อ่ะ ปึ๊บ โอเค อันนี้เป็นตัวบิด ล็อกเฉยๆนะครับ เฮ้ย นะครับ มันจะมักจะมีร่องอยู่ โอเค เจอร่องมาแล้วนะครับ ตัวร่องมันจะทำให้ไม่ไม่ ตัวขาตั้งเนี่ยไม่ ไม่บิดนะครับ ไม่บิดไปซ้ายไปขวา แล้วตัวทุกอันมันจะมีร่องหมด อ่ะเจอร่องแล้ว เท่านี้เองฮะง่ายๆ ครับ เอ่อไม่ต้องไปทาจาระบีอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีแค่ปลายขาเท่านั้นเองที่จมโคลนบ่อยๆ ก็ล้างให้สะอาดแล้วทาจาระบีบางๆนะครับ ให้แค่ไม่ขึ้นสนิมเท่านั้นเอง แต่ที่เหลือไม่ต้องไม่ต้องไปทานะครับ อ่ะโอเค แล้วก็เวลาใช้งานไปไอ้พวกจุดน็อตตัวนี้มันจะมันจะหลวม มันจะหลวมนะฮะเวลาจับขาตั้งปุ๊บมันจะห้อยตึ้งลงมาเลย เพราะฉะนั้นเราก็ ใช้หกเหลี่ยมขัน นะครับ แค่นี้เอง